การทำคลิป story นะคะ หรือคลิป TikTok นะคะ ทีนี้เราจะบอกก่อนนะทุกคนนะคะเราจะบอกอันนี้ก่อน <coughs> มา thank you อ่ะ พร้อมนะ หัวข้อนะ การทำคลิป story กับ TikTok นะคะทำคลิป story TikTok นะ อ่ะ เพื่อนๆมากี่คนแล้ว เพื่อนๆมากี่คนแล้ว อ่ะเจ็ดร้อยขอขยับกล้องอีกนิดนึงนะ มันพอดีกัน ปากกาหมึกหมด <laughs> มานะคะ เราจะบอกว่า คุณสิ่งที่เราต้องการคืออะไรนะคะ เราเนี่ยคือมีหน้าที่คือสร้างยอดดาวน์โหลดใช่ปะ ถูกปะ เราต้องการอะไร สิ่งที่คุณต้องการก็คือคุณต้องการคนทักใช่ไหม คุณต้องการคนที่ทักมาหาคุณใช่ไหม ถูกปะ ในการทำช่อง TikTok ในการทำอะไรนะคะ แต่เราจะบอกเหตุผลก่อน ให้ทุกคนรู้ว่าเพราะอะไร บางคนอะทำปุ๊บอะมีคนทัก อีกคนนึงทำแล้วทำไมไม่มีคนทักอะ ถูกปะ เพราะฉะนั้นแน่นอนว่ามันมีสิ่งที่มันแตกต่างกัน หรือว่าเหตุผล หรือว่าทุกอย่างอะ คนนึงทำได้ อีกคนนึงทำไม่ได้ อีกคนนึงทำแล้วมีผลลัพธ์ อีกคนนึงคือทำแล้วไม่มีผลลัพธ์อะทุกคน แต่ว่าสองคนนี้ต้องทำอะไรที่มันไม่เหมือนกัน ถูกปะ เพราะว่าทุกอย่างคือเราเหมือนกันหมด ไม่ว่าจะเป็นสินค้าจะเป็นแอป เป็นระบบ เป็นบอท ทุกอย่าง การส่งสอนงงสอนงาน ทุกอย่างมีเหมือนกันหมดทุกอย่าง แต่สิ่งที่มันแตกต่างก็คือว่าความเข้าใจนะคะ สิ่งที่มันแตกต่างก็คือความเข้าใจ ซึ่งนกก็ไม่ได้มีความเก่งอะไรขนาดนั้นเกี่ยวกับ TikTok ไม่เคยไปเรียนคอร์สอะไรเกี่ยวกับ TikTok เรียนรู้เองหมดนะคะ เรียนรู้เองหมดทุกอย่าง ตั้งแต่การสมัคร ตั้งแต่การทำคลิป ตั้งแต่การตัดต่อ ตั้งแต่การเอาตัวหนังสือใส่ อันนี้คือนกเรียนเองหมดเลย เรียนเองหมด ก็คือหาข้อมูลเองแล้วก็ฝึกทำเอง เพราะว่าเราอยากทำเป็นนะคะ ทีนี้นะคะ ถ้าวันนี้คุณเป็นคนหนึ่งที่อยากให้มีคนทักหาคุณนะคะ เราจะบอกให้นะว่าเหตุผลที่คนจะทักมาหาคุณคืออะไรนะคะ เหตุผลก็คือว่าเขาจะทักหาคุณ ถ้าเขาเนี่ย ดูคลิปคุณ ดูคลิปคุณ และก็ดู ซ้ำๆ ดูแล้วดูอีก ดู จน รู้จักคุณ ดู จน รู้สึก ว่า สิ่งที่เรา นำเสนอ ออกไป มันคือเรื่อง จริง นะคะเขาจะทักหาคุณเมื่อเขาดูคลิปของคุณ ดูซ้ำๆดูแล้วดูอีกดูจนรู้จักว่าอ๋อ อ๋อคนนี้เหรอ อ๋อเมื่อวานก็ถอนตังค์อุ้ย คราวก่อนก็ซื้อทองนี่ป่ะเอ้ามันทำงานอะไรวะเฮ้ยมันโปรโมทแอปใช่ป่ะเฮ้ยมันมาจากคนนี่เหรอเฮ้ยเป็นพนักงานโลตัสมาก่อนเหรอเฮ้ยเป็นแม่ค้าตลาดนัดมาก่อนนะคนนี้เคยดูคลิปมันอยู่ ดูแล้วก็รู้สึกว่า สิ่งที่เรานำเสนอออกไปเนี่ยมันคือเรื่องจริง และเขา เชื่อ เรา และเขาเชื่อเรา เพราะฉะนั้นถ้าคุณนะคะทำคลิปออกมาไม่ดีทำคลิปออกมาอะไรก็ไม่รู้ มันก็ไม่แปลกที่เขาจะไม่ทักเพราะอะไรก็เขาไม่เชื่อ ก็เขาไม่เชื่อคุณ เพราะฉะนั้นนี่คือความลับเลยทุกคนนี่มันคือความลับเลยจ้ะ นะคะ นี่มันคือความลับนะคะโอเคอย่าเพิ่งถามนกนะเรียนก่อนเดี๋ยวนกให้ถามตอนท้ายเลยนะคะเดี๋ยวทำไปต่อไปเนี่ยนะคะเดี๋ยวทำไปต่อไปเนี่ยนะ ทำไปต่อไปเดี๋ยวทุกคนมันจะไม่เสร็จ <coughs> โอเคมานะคะจดนะจดนะนะคะ ทุกคนนกไม่ใช่ลงคลิปวันที่หนึ่งแล้วคนทักมา